ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน วันมาอยู่ใน Oslo เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นะคะ ก็ใกล้ถึงเวลาเข้างานแล้ว วันพาชมธรรมชาติของดอกไม้สวยๆ และพาไปขายขวดค่ะทุกคน วันนี้ก็มีรายได้จากการเก็บขวดขายในงานแม่บ้านโรงแรมนะคะ พร้อมกับไปชมดอกไม้สวยๆกันเลยค่ะ ส่วนวันนะคะ ขอนั่งแทรกอยู่ในดงดอกไม้ บ้านใครก็ไม่รู้ค่ะ บ้านเมืองนอกเขาจะไม่มีรั้วนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้อนุญาตให้ทุกคนเข้ามา ตรงนี้คืออยู่ริมทางเดินนะคะทุกคน วันก็เลยขอแทรก เอ้ย ชื่นใจสวยมากๆ วันพามามุมหมู่บ้านชุมชนหมู่บ้านโบราณ อายุมากกว่า 200 ปีอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงหน้าร้อนค่ะ แต่ละบ้านก็จะมีการจัดตกแต่งด้วยดอกไม้หน้าบ้านสวยงามมากๆเลยค่ะ มีคนถามว่าบ้านที่เห็นแต่หลังคาโผล่มาแบบนี้ ด้านล่างมีกี่ชั้น ก็จะมีประมาณ2หรือ3ชั้นนะคะ แต่ว่าถ้าวันดูด้วยตาเปล่าแบบเนี้ย วันจะไม่รู้เลยค่ะว่ามีกี่ชั้นเนี่ย อย่างหลังนี้นะคะ สันนิษฐานว่ามี2ชั้นค่ะ สีน้ำเงิน เอ้ย สีน้ำตาลนะคะ ดอกโบตันค่ะ กำลังจะบาน ปีนี้เราต้องไม่พลาดนะคะ บางปีก็มาไม่ทันค่ะ อาทิตย์หน้าน่าจะบาน สายๆของวันนี้ก็จะบานแล้วนะคะ สวยมาก ดอกโบตันสีชมพูเข้มค่ะ
ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงาม มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไอ
นี่เป็นผักกาดสนิมที่วันลงไว้ท้ายคลิปคลิปหนึ่งว่าเราจะไปเก็บที่ที่หนึ่งบนภูเขานะคะ ปรากฏว่าเขาตัดทิ้งค่ะทุกคน ส่วนตรงนี้มันอยู่ในตัวเมืองใน Oslo เลยนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับทางเดินมาก อันนี้คือตำแยฝรั่งสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่มันไม่คันค่ะทุกคนเนี่ยนะคะ จับได้เลย สรรพคุณทางยาเหมือนกัน แต่อันนี้คือไม่คันนะคะ กินได้ วันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็เรียกว่ามันมีสองสายพันธุ์นั่นแหละ สายพันธุ์ที่คันกับไม่คัน อันนี้ไม่คันทุกคน แล้วก็ดอกสวยด้วยนะคะ แล้วก็มาดูผักกาดขมต่อ ผักกาดขมหรือผักกาดสนิมค่ะ นี่หน้าตามันใกล้ๆก็คือเหมือนต้นกวางตุ้งนะคะ แต่ว่าใบจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เกิดทุกปีเลยสวยมาก แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะมาตัดเหมือนเดิมนะคะ วันว่าจะมาเก็บเม็ดมันก็ไม่เคยได้เก็บเลยค่ะ ยอดอวบๆของเขานะคะ เนี่ยแบบนี้กำลังน่ากินเลยทุกคน หักป๊อๆเลยค่ะ แต่วันยังไม่เคยได้ชิมเลยนะคะ ผักกาดสนิมหรือผักกาดขมค่ะ วันนี้นะคะ ตอนเช้าวันไปขายขวดมาค่ะ แล้วก็ได้เงินมาแล้วนะคะ เดี๋ยวสำรวจกัน กระเป๋ากางเกงมันจะเตี้ยมาก ตังหายหรือยัง เคยเอาเงินใส่กระเป๋าแล้วก็หายนะคะ ตรงนี้จะมีดอกกุหลาบพันปีค่ะ ซึ่งมันจะเป็นซุ้มที่ใหญ่และสวยมากวันก็บอกข้างหลังเป็นสุสานนะคะ ข้างหลังก็คือหลุมฝังศพนั่นเองค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 7:30นะคะ วันทำงาน 8 โมง มุมนี้คือ <laughs> เดินขึ้นเขามาทุกคนดูที่ทำงานของวันเรียกว่า Vulkan นะคะ Vulkan ก็คือ volcano ที่แปลว่าภูเขาไฟค่ะ ก็คือมันก็จะมี <laughs> เหนื่อย <laughs> เดินขึ้นเขานิดเดียวเอง มันก็จะมีความสูงชันค่ะทุกคน มันก็จะเดินขึ้นเดินลงสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เป็นอพาร์ตเมนต์สร้างใหม่ที่วันเคยพามาชม ทุกปีคือมันจะเป็นมุมที่วันมาประจำนะคะ นี่ค่ะทุกคน โอ้ยปีนี้มาทัน ปีที่แล้วมาไม่ทันนะคะ ร่วงเกือบหมด ปีนี้กำลังบานค่ะทุกคน กุหลาบพันปีนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษดูเอา เดี๋ยวใส่ให้นะคะทุกคน โอ้ยสวยมาก สีชมพูอมม่วงนะคะ มันจะเป็นซุ้มที่ใหญ่มากทุกคน หามุมก่อน นี่ วันนะคะ มาทุกปี แต่ว่าบางปีทัน บางปีไม่ทัน ด้านในนะคะ เป็นต้นที่ใหญ่มาก แล้วก็สีจะเข้มกว่าตรงนี้ กำลังบานนะคะ ดูค่ะ อาทิตย์หน้าต้องมานะทุกคน ต้องเตือนวันนะ ดูค่ะทุกคน จริงๆแล้ว ตรงนี้คือด้านหลังสุสาน ด้านหน้าคือหลุมฝังศพเพียบเลยค่ะ แต่ว่า <laughs> ด้านหน้าสวยมาก
ชีวิต ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
นี่ กำลังบานแต่ว่ายังบานไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะ สวยมาก
และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง
ตรงนี้เป็นแบบ
จันทรา
ช่อใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วสีคือแบบโอ้ย
ยามที่ความ
ใจละลายพี่น้อง
การเวลา
ช่วงนี้คือเป็นช่วงความงามของยุโรปเลยนะคะ หลายๆประเทศก็จะมีดอกไม้คล้ายๆกันค่ะ แล้วก็
กำเนิด
สวยมีสีสันไปหมดเลยค่ะ
เวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก
ส่วนตอนนี้นะคะ เราไปทำงานต่อค่ะ วันใช้เวลาเดินขึ้นเดินลงตรงนี้นะคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ลงเขา เราก็เหมือนจะวิ่งลงอย่างเดียวเลยค่ะ ไปทำงานกันค่ะ เจอกันอีกทีตอนเย็นนะคะ
ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ไก หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา
มุมสูงนะคะ ที่วันบอกว่าวันทำงานอยู่ในโซนของภูเขาไฟค่ะ ก็คือเป็นชื่อของเขานะคะ ตรงนี้จะเป็นสวนที่เขาจะเช่าสำหรับคนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์แล้วอยากมีสวนนะคะ เขาก็จะมาเช่าพื้นที่ทำสวนปลูกผักค่ะ แล้วก็นั่งดื่มกาแฟใช้ชีวิตในช่วงกลางวันในสวนนะคะ ซึ่งสวยมากเลย ไม่แน่ใจว่าเราเข้าไปได้ไหมนะคะ แต่วันไม่เคยเข้าเลยจ้า ส่วนตอนนี้นะคะเราก็เดินลงทางโซนของชุมชนหมู่บ้านโบราณอีกฟากหนึ่งของ Vulkan นะคะ ซึ่งปกติเราจะไปอีกฟากหนึ่ง ตรงนี้เรียกว่าเทโลเบเกนนะคะ อีกฟากหนึ่งคือดรัมสเตรียเดนนะคะ ก็คือเป็นชื่อของซอยหรือชุมชนหรือหมู่บ้านนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นบ้านหลังเล็กๆทรงโบราณนะคะ ที่มีการบูรณะซ่อมแซมให้แข็งแรงแล้วก็สามารถอยู่อาศัยได้จริงค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ วันไม่แน่ใจว่าเรียกว่าดอกฝิ่นไหม แต่ว่าเดี๋ยวขอเข้าไปใกล้ๆนะคะ ดอกสีส้มสวยงามมากทุกคน มันก็จะบานทุกปีเลยนะคะ บางปีมันก็มาทัน บางปีก็มาไม่ทันจ้า ปีนี้มาช้านิดนึงนะคะ เขาเริ่มที่จะร่วงโรยค่ะ เพราะว่าตอนเช้าๆบางวันนะคะ วันก็จะเน้นเก็บผักป่าค่ะ <laughs> ก็เลยไม่ได้พามาเที่ยวนะคะ วันไหนว่างๆก็พามาจ้า
และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงาม มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืด
ส่วนตอนนี้เหลือเวลา 20 นาทีค่ะ ได้ไปทำงานจริงๆกันแล้วค่ะทุกคน กับบรรยากาศด้านหลังชุมชนหมู่บ้านโบราณนะคะ เทเลเบเกน เทเลเบเกน ชื่อว่าเทลฮุสเบเกนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนเย็นหลังเลิกงานนะคะทุกคน โอ้ยวันนี้ดีใจมากเลย เหมือนที่วันเล่าให้ฟังในคลิปนะคะว่าวันมองหาทุ่งรับแล้ววันหาไม่เจอ แล้วสามีวันนะคะเขาเป็นคนขับรถเมล์ค่ะทุกคน แล้วเขาก็บอกว่าเธอเธอฉันเจอทุ่งรับ เดี๋ยววันนี้กลับบ้าน ฉันจะพาเธอไปถ่ายรูป โอ้ยทุกคน สวยมาก นี่คือบรรยากาศของชนบทสวีเดนนอร์เวย์นะคะ ตรงนี้คือประเทศ นอร์เวย์ค่ะ วันก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวแสงแดดมันอยู่ฝั่งนี้ทุกคน เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆค่ะ อุ้ยมีกระถินหวานด้วย อุ้ยเดี๋ยวเราเก็บกระถินหวานกันค่ะทุกคน
ยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้ลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉัน
ก็พามาชมความงามของทุ่งรับนะคะ กับหน้าตาวันหลังเลิกงานค่ะทุกคน สวยมากๆเลยนะคะ เขาก็จะมีกลิ่นหอม เฉพาะตัว บางคนอาจจะเรียกว่าเหม็นก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะ บานเต็มที่แล้วก็ฉุนมากๆเลยค่ะ วันก็พามาชมความงามตามธรรมชาติ นี่คือทุ่งรับที่เขาปลูกเอาไว้เก็บเมล็ดทำน้ำมันพืชนะคะ ที่เป็นน้ำมันพืชดอกสีเหลืองๆเหมือนที่วันซูมให้เห็นใกล้ๆ นี่ก็คือทำมาจากดอกรับนี่เองค่ะทุกคน ตรงนี้ก็คือกำลังบานสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็พามาชมความงามแล้วเราก็กลับบ้านกันค่ะสองข้างทาง เส้นทางที่วันผ่านนะคะ ตรงไหนสวยๆวันก็จะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ พาทุกคนมารู้จักกับกระถินหวานนะคะ ทุกคนหากินยากเลยค่ะ เดี๋ยวนะวันดูก่อนว่ามัน ใช่กระถินหวานหรือคู่แฝดตัวเองก็ไม่ค่อยแน่ใจ น่าจะเป็นคู่แฝดนะคะ อันนี้ใช่ไหมอ่ะ ไม่แน่ใจละเพราะว่ามันมีคู่แฝดด้วยค่ะทุกคนนี่ตัววันเองก็ไม่แน่ใจ
และวิถีชีวิตสัญจ ร ต่างอาทรซึ่งกัน
วันรู้จากที่ที่มันเกิดที่หนึ่งนะคะ
และกัน
แล้วก็พอมันเกิด พอไปเจอมันที่อื่นเนี่ย
มีความรักงดงามมีความผูกพัน
วันจะไม่แน่ใจเลย อันนี้ก็ให้พี่ๆน้องๆดูไว้ก่อนว่า
มีเธอมีฉันปันไอ
วันไม่แน่ใจว่ามันคือกระถินหวานหรือว่าคู่แฝดกันแน่
อุ่น
น่าจะเป็นคู่แฝด
กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังอาทิตย์ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนวันนี้วันตื่นตี
ราหมดเวลาจึงลาจา
3:30 เพราะว่าสามีทำงาน6โมงเช้าค่ะ แล้วเราก็กลับถึงบ้านตอนนี้6โมงเย็นตรงเป๊ะ ใช้เวลาอยู่นอกบ้าน 14-15 ชั่วโมงโดยประมาณค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ พอเรามาถึงบ้านนะคะ เอ้ย พรุ่งนี้วันเสาร์ คลิปที่ทุกคนดูอยู่นะคะ วันเสาร์วันจะไปเก็บหอยอีกครั้งหนึ่งกับต้อหล่าพาเพลินสวีเดนค่ะ ตื่นเต้นมากเลย ส่วนคลิปนี้จะออกวันไหนไม่รู้นะคะ แต่ทุกคนจะได้ดูหอย ไปสวีเดนไปเก็บหอยหลังจากคลิปนี้แน่นอน สามีผู้หิวโหยนะคะ ออเดอร์แฮมเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟราย บอกเอาเฟรนช์ฟรายเยอะๆ แล้วก็เอาแบบเกรียมๆสีน้ำตาล ตอนนี้วันแอบดูแกคุยกับเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ส่วนตัววันนั้นเหลือแกงส้มผักกูดที่ทุกคนเห็นน่ะ เยอะมากวันกินหมดแล้วทุกคน เพราะว่าวันรีบมาก หลังจากเลิกงานมาถึงบ้านวันจะอุ่นกินทุกวันเลย แล้วก็อร่อยมาก ผักบุ้งเปรี้ยวหมดแล้วนะคะ ต่อไปถ้าเราแกงส้มผักกูดก็คือใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะจะได้กินผักที่ลวกไว้กับน้ำพริกกะปิสักที เดี๋ยวมากินข้าวฟินๆไปด้วยกันนะคะ
ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา
วันจะเอาผักที่เราต้มไว้นะคะ มาอุ่นค่ะ เนี่ยค่ะจำได้ไหมคะพี่ๆน้องๆ
ปล่อยให้คนเว
อันนี้เป็น
หา
ดอกฟันสิงโตค่ะ คือ
กันตอน
พอเรา เอามาน็อกน้ำเย็นน่ะ มันจะเป็นสีเขียว น็อกน้ำเย็นจนแบบ ให้มันหายร้อนนะคะทุกคน มันจะเป็นสีเขียวน่ากิน อันนี้ก็ ตำแยฝรั่งนะคะ วันก็จะเอาแบ่งมาอุ่น บางวันก็ไม่อุ่นทุกคน ถ้าวันไหนไม่มีเวลาก็ไม่อุ่น แต่วันนี้มีเวลานะคะ หญ้าหวานค่ะ จะกินหมดเลยค่ะทุกคน เพราะว่าวันชอบมาก แล้วก็ผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ เดี๋ยวเรารออุ่นนะคะ กินกับน้ำพริกกะปิแซ่บมากทุกคน นี่ผักป่าสวีเดนค่ะ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ ตอนนี้รออุ่นแกงส้มอยู่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน อาจจะจัดวางไม่สวยงามนะคะ แต่นี่คือเมนูผักป่า และชีวิตง่ายๆของวันเองค่ะ ขออนุญาตกินข้าวนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแกงส้ม รอบสุดท้ายค่ะ หมดแล้วจ้า แต่ว่าเดี๋ยวก็จะแกงไว้อีกนะคะ ซึ่ง อร่อยมากทุกคน เห็นแล้วก็ขอซดก่อนเลย เนี่ยค่ะ กินกับแคบหมูนะคะวันนี้
และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงาม มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง โอบอุ้มด้วยจันทรา